รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับวันนี้รัฐบาลต้องคิดแล้วคิดอีกนะฮะสำหรับในเรื่องของการจำหน่ายเหล้าหรือเปิดผับเปิดบาร์ตอนตีสี่ตีห้าเนี่ย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเอาอีกแล้วฮะท่านผู้ชมครับเด็กอายุยี่สิบห้าอายุยี่สิบแปดเนี่ยโครมดังๆสำหรับในคนที่ขับ จักรยานเสือภูเขา เสียไปสอง อีกสองอีกอีกสามคนเขาก็เรียกว่ารอดชีวิตกลับมาได้ ท่านผู้ชมครับอย่างนี้เนี่ยจะเอาสักกี่กรณีสำหรับในส่วนที่เรียกได้ว่า เมาแล้วขับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมามาจากในผับด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้กราบเรียนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับก็เขาก็ขับมาดีๆแหละหลวงพ่อขับจักรยานนะครับหลวงพ่อครับมาเป็นหมู่คณะแล้วมาในซีกของในส่วนของในโซนของจักรยานด้วย
เจริญพร
แล้วอยู่ๆเนี่ยก็โครมไปแล้วเสียไปสองคน
ไอ้ตรงนี้นะ ถ้าน่าทำสถิตินะ
ฮะ
ไอ้คนที่มาชนโครมเนี่ย
ฮะ
ออกมาจากไหน เวลาเท่าไหร่
ฮะ
ส่วนใหญ่ออกมาจากสถานเริงรมย์
นี่ไง
ขี้เหล้าเมายา
นี่ไง
แล้วก็เปิดให้กินตีสี่ตีห้า
อ่า
ตีสี่ตีห้าสมองล้าหมดแล้วล่ะ
ครับ
ที่จะอยู่โดยคุมพวงมาลัยอยู่เนี่ย ตอนนี้นะเขาบอกตัวเลข ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันขึ้นบืดเลย
ครับจริงครับหลวงพ่อ
แล้วก็ ไอ้คนที่ ไม่รู้จะควบคุมยังไงเนี่ย เด็กปล่อยให้เด็กไปกินอีก ไอ้สถานแบบนี้ถึงบอกเราเคยพูดว่า กิจกรรมที่ทำให้คนเสียเปรียบกิเลสเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นเรื่อย แต่กิจกรรมที่ทำให้คนได้เปรียบกิเลสเนี่ย มันไม่ค่อยมี
อืม
กิจกรรมเปิดให้กินเหล้ายันตีสี่ตีห้าเนี่ย
ครับ
กิจกรรมเสียเปรียบกิเลสชัดๆแล้วก็เสียเปรียบไปเรื่อยๆไม่มีใครที่จะเกิดมาได้เปรียบกิเลสบ้างนี่
ครับหลวงพ่อ อืม
น่าในใจ ขอย้อนอีกสักนิดหนึ่งว่า
ครับครับ
พระพุทธเจ้าตอนเป็นสิทธัตถะเนี่ย ท่านรู้สึกอยู่ในวังเนี่ย ได้เปรียบคน แต่เสียเปรียบกิเลส ได้เขาคนต้องมาทำอาหารให้วันละร้อยสองร้อยสำรับ คนต้องหานางสนมมาปรนเปรอบำเรอเยอะแยะ สร้างสถานที่ สวยงามให้อยู่
อืม
ได้เปรียบคนในอินเดียเนี่ย เป็นล้านล้านคน
ครับหลวงพ่อ
แต่เสียเปรียบกิเลส
อ๋อ
ท่านบอกเอ เราจะคิดเอาเปรียบกิเลสบ้างไม่ได้เลย มีทุกข์ก็ต้องมีดับทุกข์สิมีมืดจึงมีสว่าง มีเสียเปรียบกิเลสก็น่าจะมีโอกาสให้เราได้เปรียบกิเลสบ้าง ก็เลยไปหาสถานที่สงบปลีกวิเวก
อืม
ออกจากวังไป ทิ้ง สิ่งที่ได้เปรียบ คนเนี่ย ไปเอาเปรียบกิเลสในป่า หกปี พระองค์เลยได้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าพระองค์ยังคิดว่าพระองค์ได้เปรียบคนนี่ดีแล้ว สบายแล้ว
ครับหลวงพ่อ
ไม่ต้องคิดเอาเปรียบกิเลสเลย ก็จะไม่มีพระพุทธเจ้า
โอ้ โหดีจังเลยครับว่าเปรียบ
นั้นประเทศไทย ถ้าไม่มีคนไทยคนไหนคิดเอาเปรียบกิเลส ประเทศไทย จะไม่มีความสุขความสงบเลย จะมีแต่เรื่องคดีไม่มีบารมีเพิ่มเลย แต่ถ้าอยากให้คดีลดลงบารมีเพิ่ม ต้องพยายามจัดกิจกรรมให้คนได้เปรียบกิเลสไว้เยอะๆ ไม่ใช่นานๆจะมาคะสักทีวิสาขะสักที นานๆจะมีพระบรมสารีริกธาตุได้มากราบสักทีหนึ่ง ช่วงนั้นกิจกรรมแบบนี้ถือว่าคนพอได้เปรียบกิเลสแล้วก็ไปกันเนืองแน่นเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเชียงใหม่จะอุบล
อ๋อเหรอ
โอ้ยล้นหลามเลย
ครับหลวงพ่อ
ปรากฏว่าเนี่ย กิจกรรมอย่างเนี้ยมันมีน้อยใช่ไหมในประเทศเรา ในโลกเนี่ยมีน้อย แต่กิจกรรมกินหามรุ่งหามค่ำ ปนเปลือสวิงกิ้ง ปาร์ตี้ กิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมที่ทำให้มนุษย์เสียเปรียบกิเลส ถูกไสหัวจากกิเลส จนไม่ได้หลับได้นอน ต้องไปตะลอนตะลอนเที่ยวนั้นเที่ยวนี้เที่ยวนู้น พูดง่ายๆว่าตะลอนหาช่องทางให้ตัวเองได้เสียเปรียบกิเลส แล้วก็นึกภูมิใจนะคนอื่นมันไม่ได้เที่ยวเหมือนกูคนอื่นมันไม่ได้นั่นได้นี่มากเหมือนกู จนกระทั่งความคิด เรื่องเอาเปรียบคนเนี่ย มันตกต่ำถึงขั้น มีการเปิดสำนักสักจิ้งจก
เอางั้นเลยเหรอ
จิ้งจก
<laughs>
แล้วมันก็มาคุยนะ
ฮะ
มันบอกตั้งกับมันสักจิ้งจกมันได้เมียยี่สิบคน
ฮะ
เพราะว่าเขาว่าน้องพรนี่ก็สักนะ
<laughs> โอ้
ถ้าอยากได้เปรียบกิเลสต้องไปสักจิ้งจก
ครับหลวงพ่อ
เอ้ยได้เปรียบคน
ครับ
คนจะหลงรักหลงชอบ
โอ้โห
เนี่ยความคิด
เออ
วิปลาสความคิดวิปริต ทำให้คนเนี่ย เสียเปรียบกิเลสอย่างร้ายกาจไอ้สำนักแบบเนี้ย เป็นสำนักที่กดหัวคน ให้ไปซุกอยู่ใต้อำนาจกิเลสไฟต่ำ ช่วยช่วยคิดกันหน่อยนะ อย่าไปได้ไหมไอ้สำนักที่มันพาให้เราเสียเปรียบกิเลส นึกว่าได้เมียมากได้เปรียบคน
ครับหลวงพ่อ
แต่ไม่นึกเลยว่าตัวเองกำลังเสียเปรียบกิเลส
อืม
ต้องมีภาระเพิ่มอีกบานเลย
<chuckles> ยี่สิบ คน
มีสองคนสามคนนี่ก็แย่อยู่แล้ว
<laughs> แย่อยู่แล้วครับ แค่คนเดียวก็แย่อยู่แล้วครับหลวงพ่อ
ใช่ อิสลามเขาเลยล็อกไว้เลย
ครับ
ห้ามมีเกินสี่คน
อืม ครับหลวงพ่อ
เขามีล็อกไว้เลย
ครับ <laughs>
ของเราไม่ล็อกเลย
ไม่ล็อกอะเออ
อ้างว่าล็อกไว้หนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
แต่มีเพิ่มบาน
<chuckles> แล้วอย่างงี้ทำยังไงครับหลวงพ่อ สำหรับเรื่อง เรื่องว่า เอ่อ มีการจำหน่ายสุรา เหล้าตามผับตามบาร์ แล้วถือว่าเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
โอ้โฮ ตายแล้ว ทำอย่างงี้ คิดอย่างงี้
คิดผิดถนัดเลยคิดผิดถนัดเลย
ครับ ครับ
ลองทีนะมันชนโครมเข้าไปเนี่ยร้านเลินเขาพังเด็กตาย ถามว่าเนี่ยเศรษฐกิจตรงไหน
อืม
มันเศรษฐกิจอยู่ที่ไอ้ใคร
อืม
อยู่ไอ้เจ้าของเหล้าบาร์
อาอา ผู้ประกอบการทั้งหลายอา
ประกอบการ
ครับคุณพ่อ
แต่ประชาชนส่วนใหญ่หายนะ
อืม
ลมหายใจจากบาดเจ็บพิกงพิการ
อืม
คิดแล้ว ได้ไม่คุ้มเสียมั้ง
ครับ
คิดว่าได้จะไม่คุ้มเสีย
อืม อืม
เนี่ยเราคิดเอาแต่ทางได้ แต่ไม่ได้คิดถึงทางเสียไว้ป้องกันไว้ มันก็เลยกลายเสียนู่นเสียนี่เสียนั่น ตอนนี้ความสูญเสียเรื่องแบบนี้นะ วันหนึ่งมันไม่รู้กี่คดีเนี่ย
ถูกครับหลวงพ่อ
ไม่รู้ว่ากี่ราย
อืม
จังหวัดที่ไม่เคยเกิดก็เกิด จังหวัดที่เกิดประจำก็เกิดเพิ่มอีก
อืม
เกิดทีเกิดบ่อย
ครับหลวงพ่อ
มาอยู่เมืองนนท์เนี่ยพอยินข่าวว่าเมืองนนท์เป็นอันดับสอง
ครับ
ของพวกวัยรุ่น ที่ออกไปตีกันต้องประกาศเคอร์ฟิว ห้ามออกนอกบ้านสี่ทุ่ม ถ้าออกไปต้องมีผู้ปกครองไป
ครับ
จังหวัดสระแก้วเป็นอันดับหนึ่ง
อืม ครับหลวงพ่อ
ไอ้ที่มันฆ่าไอ้กบตาย
<laughs> เออ ได้ข่าวว่า เอ่อ ในเขตของหลวงพ่อเนี่ย วัด เอ่อ สวนแก้วเนี่ย ก็จะเป็นเมืองของวัฒนธรรมเหมือนกัน เออ
โอ้โธ่เมื่อก่อนดั้งเดิมนะ
ครับ
ศีลธรรมดีมากเมืองนนท์เนี่ย
ครับ
มันเป็นเมืองปิด
ครับ
รู้ไหมเป็นเมืองเปิดเมื่อไหร่มีสะพานพระนั่งเกล้า มีสะพานนั้นสะพานนี้ข้ามมา
อ๋อ ครับ อืม
เมื่อก่อนเมืองนนท์ฝั่งเนี้ย
ครับ
มันเหมือนเมืองปิด
อืม
ที่ดินเนี่ยไร่หนึ่งสองแสนสามแสนเอง
ครับ หลวงพ่อครับ
พอปึ้งที่ดินขึ้นห้าล้านสิบล้าน
เพราะสะพาน
ใช่
<chuckles>
เปิดเลยเชื่อมเปิดเลย
ครับ
สะพานเชื่อมมาก่อนมันไม่มี
ครับหลวงพ่อ
ซีกเนี้ยนะเขาเรียกเมืองปิด
เออ
ซีกข้างในทางนู้นจะเรียกว่าเมืองเปิด
ครับหลวงพ่อ เออ
เมืองนี้เมืองปิด
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว โอ้โฮ เจริญนาโอ้โฮ
ตอนโห
เออทุกซอกทุกมุม
พอเมืองเปิดมันไม่ได้เปิดแต่เมืองไง
ครับ หลวงพ่อครับ
มันเปิดอันธพาลมาเพียบเลย
ครับ หลวงพ่อ อะฮะ
เปิดไอ้ตัวไร้ศีลธรรมมาเพียบเลย
อืม ในเขตหลวงพ่อนี่ก็ถือ ถือว่าเป็นสวนวัฒนธรรม เป็นสวนธรรม เป็นสวนที่หลวงพ่อที่จะ จะ จะทำอยู่แล้วใช่ไหม
มันก็ได้อยู่แต่ในที่ของเรานะแต่แล้วมันก็มีไอ้ตัวแทรกมา
ใช่ อ๋อ เหรอ
อ้างว่าตกงานมาขอ อยู่มามาปล่อยยาก็มี
อา อะฮะครับ
ก็ต้องต้องติดตามดูกันอยู่เรื่อย ตอนดีดีหน่อยว่าตำรวจเขา ให้ความสำคัญว่าทางเราไปร้องเรียนอะไรไปแจ้งอะไร เขาก็มาช่วยจัดการให้
โอ้ดีจังเลย
มีมาตรวจมาอะไร
อืม ฮะ
ไอ้คนที่ว่านี่เขาก็มาล็อกตัวไปแล้ว
อ๋อพอล็อกล็อกตัวไปแล้ว
คนสูญเสียยาเนี่ยนะ
เออ ครับ
ลูกติดยาเนี่ย พ่อเสียงาน พ่อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับ อืม
เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมลูกต้องไปประกันลูก ต้องไปไม่ได้เฝ้าหน้างานละ เฝ้าหน้าคุก
โอ้ตายแล้วอืมเวทนา
เนี่ยเพราะนั้นไอ้เรื่องยานี่นะ มันเสียหายด้านเศรษฐกิจเนี่ยเยอะ แต่มันก็ไม่ร้ายเท่ากับเสียหายทางศีลธรรม
อืมจริง
กินเข้าไปแล้วคลั่งบ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่
ครับหลวงพ่อ อือฮึ
นี่มันเสียหายอย่างร้ายกาจที่สุด
ครับอืมๆครับหลวงพ่อครับ
เอาคืนไม่ได้เลย เสียแบบเอาคืนไม่ได้
อื้อฮือ
ลูกติดยาเนี่ย พ่อเสียงาน พ่อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับ อืม
เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมลูกต้องไปประกันลูก ต้องไปไม่ได้เฝ้าหน้างานละ เฝ้าหน้าคุก
โอ้ตายแล้วอืมเวทนา
เนี่ยเพราะนั้นไอ้เรื่องยานี่นะ มันเสียหายด้านเศรษฐกิจเนี่ยเยอะ แต่มันก็ไม่ร้ายเท่ากับเสียหายทางศีลธรรม
อืมจริง
กินเข้าไปแล้วคลั่งบ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่
ครับหลวงพ่อ อือฮึ
นี่มันเสียหายอย่างร้ายกาจที่สุด
ครับอืมๆครับหลวงพ่อครับ
เอาคืนไม่ได้เลย เสียแบบเอาคืนไม่ได้
อื้อฮือมันขึ้นอยู่ในเรื่องการในเรื่องของการอบรมด้วยเรื่องของหลวงพ่อสำหรับในส่วนนี้เพราะว่าในวันนี้เนี่ยมันมีข่าวอีกข่าวหนึ่งครับหลวงพ่อครับสำหรับในกลุ่มเด็กป หก ที่จะพยายามที่จะก็เรียกได้ว่าข่มเหงรังแกเพื่อนนะฮะโดยการถ่ายคลิปนะฮะแล้วก็เพื่อนคนนี้เนี่ยก็เอาเท้าขึ้นชูเพราะว่ามาถ่ายคลิปในห้องน้ำอย่างเงี้ยเธอก็ไม่พอใจถูกไหมฮะแต่กันไปไปมาเนี่ยไอ้เพื่อนรุ่นพี่เนี่ยกับลุมเด็กคนเนี้ย
เสียว
โลมโซมโซมเลย
ที่แปลกนะ มันอยู่นี้นะมันไม่ใช่แต่เด็กผู้ชายนะ
อ่าฮะ
ที่จะแสดงอันธพาลเนี่ย
นี่ไงผู้หญิง
เดี๋ยวนี้เด็กผู้หญิงตีหัวตบ
โอ้โห
โอ้ถ่ายคลิปอะไรกัน
ครับ
แย่เลยพ่อแม่ตอนนี้แทบไม่ต้องทำมาหากินน่ะ
ครับหลวงพ่อ
ต้องไปเจรจา
อ่า
ยอมความไม่ยอมความเอาให้ที่สุดอะไรก็แล้วแต่
นี่ อ่าฮะ
ตอนนี้มันบ่อยทียิบเลย
ครับหลวงพ่อ
จนเหมือนกับว่ายุคอันธพาลของเมือง
นั่นไง
เด็กอันธพาลครองเมือง
นี่ป หกเองนะหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อฮะ
แต่นะแต่ที่น่าสงสารที่สุดนะ ไอเด็กป ห้า หรือป หก ที่พ่อมันหวดด้วย สายยาง
อ่า
เป็นแผลเป็นแนว
โอ้นี่ก็เกินไป
แค่ทำยาตก
โอ้โหตายแล้ว
พอยาตกแล้วไอ้รถวิ่งมาพอดี
ฮะ
ทับยาแตกไปสามเม็ด ยังเหลืออีกเม็ดหรือสองเม็ดเก็บขึ้นมาได้
อา อา
โอ้โหวิญญาณพ่อหายเลย
อ๋อ
เหลือแต่พแหมเป็นวิญญาณ นรกเลย
ครับ
สัตว์นรก
ยาอะไร ยา ยาเสพติดนี่
ยายาบ้า
ยาบ้า โอ้โฮตายแล้ว
ไอ้ถุงมาใส่ในถุงห้าเม็ดใช่ไหม
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้ก็ไอ้ห้าเม็ดนี่ไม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 ่ผิดกฎหมายเอาไว้เสพ
อะฮะ ครับหลวงพ่อ
พอตกแตก รถทับแตกแตกไปสามหรือสี่เม็ด
ครับ
เหลือยึดมาได้เม็ดหนึ่ง พ่อโมโห
โอ
เอาสายยางสายน้ำเนี่ย
้ อุ๊ย ทำไมจะอย่างงั้นน่ะ
ตีเนี่ย เป็นแนวปึ๊ดเลย
ครับหลวงพ่อ
มันรักยาห่วงยามากกว่าห่วงลูก
นั่นน่ะสิ มันจะเกินไป
มันให้ความสำคัญลูกกับยา
ครับ
คนละโลกเลย ตีซะจนโอ้โหเด็กเนี่ยสะอื้นร้องสะอื้น
ครับหลวงพ่อ
พวกนั้นก็ไปเยียวยาไปพาไปส่ง
อะฮะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย แล้วให้ลูกเนี่ยไปซื้อยา ไม่รู้ว่าตำรวจที่นั่นเนี่ยจะตามไปลากคอไอ้คนขายยาให้เด็กหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ลากคอมาได้ตำรวจที่นั่นก็น่าจะลดเงินเดือนหรือว่า ปรับกันบ้าง
ครับหลวงพ่อ
ปรับออกเถอะ
อืม ถือว่ามีแบบ ไม่มีผลงาน
เออ
อย่างเงี้ย
ตอนนี้นะไม่รู้ว่ากองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ สำรวจหน่อยได้ไหม โรงพักไหน ปรามยาเสพติด ได้ดีที่สุด เงินเดือนเต็มขั้นเพิ่ม แต่ถ้าปล่อยยาเสพติดเต็มไปหมดเนี่ยเอาไว้ยังไง เอามาอยู่เมืองนนท์เนี่ย
ครับ
สลดใจว่า ถ้าเขายกให้จังหวัดนนท์เนี่ยเป็นอันดับสองรองจากสระแก้ว ที่มีเด็กอันธพาลยกพวกตีกันไม่อยู่
อา ครับหลวงพ่อ
ติดอยู่ติดยา เรา ก็ต้องโทษตัวเองนะ กินข้าวชาวบ้านไปบิณฑบาตมา ทำหน้าที่ ให้เมืองนนท์ดีขึ้นไม่ได้เนี่ย มันก็เหมือนกับอยากจะฝาก
อุ๊ย ดีจังเลย
ผู้ว่าในอำเภอ ตำรวจ ช่วยทำ เมืองนนท์เนี่ยปลดล็อกโซ่เมืองนนท์ที่เขาขึ้นแบ็คลิสต์ว่า เป็นอันดับสองของประเทศอย่างเงี้ย ท่านภูมิใจในการอยู่เมืองนนท์ไหม ถ้าไม่ภูมิใจก็ช่วยกัน ที่จะปรามจะแก้ไข ให้ยาเสพติดเนี่ยอย่ามาพักขายอยู่ที่เมืองนนท์ อย่ามามีคนติดยาอยู่ที่เมืองนนท์เยอะแยะนัก จนก่อคดีเยอะแยะเนี่ย จนเขาจัดแบ็คลิสต์ให้เป็นอันดับสองเนี่ย เราควรจะอยู่อันดับห้าสิบของประเทศนู่น ไปขึ้นเป็นอันดับสองแซงเขามาเป็นห้าหกสิบจังหวัดเนี่ย แซงรับตำแหน่งชั่ว อย่าแซงเลย ช่วยลูดลงไปอยู่ข้างท้ายเขาดีกว่า
อืม
เจริญพร
ครับ โอ้โฮ เมื่อกี้หลวงพ่อพูดดีนะ สำหรับว่าวัดน่ะต้องมีส่วนที่น่า เป็น เป็นหน้าที่ของทางวัด
ใช่ต้องอบรมสั่งสอน
ในเรื่อง ถ้าคิดว่า เอ่อ ดีไม่ได้เนี่ย โอ้โฮ เสียใจมากเลย
เสียใจมากอาตมาเนี่ย
โอ้โฮดีจังเลยอะ
อยากเห็นใน ในอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนัน ไปเกณฑ์ไอ้พวกวัยรุ่นมา ให้เราไปเทศสอนให้หน่อย
ฮะ
จัดตอนเย็นก็ได้ ถ้าไม่ว่างเวลางาน
ครับหลวงพ่อ
ไปรวบรวมหน่อยวัยรุ่นในหมู่บ้านนี้มีเท่าไหร่ ขอเราเทศสักครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
อืม
เราจะไปเล่าความสูญเสียสูญเสียสูญเสีย ที่เสียเสียในการติดยาเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ให้พวกมันได้ฟังสักนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะถามว่า จะส่งเสริมความสูญเสียให้กับเมืองนนท์อีกเท่าไหร่ จะสูญเสียในหมู่บ้านเราอีกเท่าไหร่ ถึงจะพอใจ ว่าพอกันทีไอ้ความเสียแบบนี้
อืม
เลิกกันทีพอกันที
ครับหลวงพ่อ
มายินดีจะไปให้ทุกเย็นเลย
โอ้โฮครับ
ทุกหมู่บ้านเลย
ครับหลวงพ่อครับ
ถ้าผู้ใหญ่บ้านกำนันคิดร่วมมือ
อืม
ไม่ไปร่วมมือกับเด็ก ไม่ไปร่วมมือกับคนขาย ช่วยทำหน่อยสิ มามาพร้อมจะช่วย
โอ้โฮ ครับหลวงพ่อ โอ้โฮ นี่ผม อึ้ง อึ้งเลยว่า ว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยทุกวัดรู้ว่าตัวมันเป็นหน้าที่ของทางวัดเนี่ย น่าจะอบรมสั่งสอนนี่โอ้โฮ
ใช่
ที่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย
ที่บางวัดสารเลวมากเลย
อืม
ที่พาเด็กวัยรุ่นขึ้นไปเสพกันบนกุฏิพระ
โอ้โฮ
พระจำหน่าย แม่ มันน่าจะเอาพวกนี้ไปเป็นไปนอนห้องแพะ อย่ามานอนอยู่ห้องพักวัดเลย
<laughs> ครับหลวงพ่อครับแม่พูดถึงเรื่องของกิจกรรมของวัดดีกว่าครับหลวงพ่อครับสำหรับวันนี้ในวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ได้เขาเรียกว่ามาเอี่ยมเลยครับหลวงพ่อครับสำหรับในสินค้าใหม่ของในวัด
ฝีมือประดิษฐ์ ประดิษฐ์ดอกไม้ที่เขาจะไปทิ้งเอามาให้วัดวัดก็มาแต่งมาทำ
เดี๋ยวนี้ทิ้งอะไร
ทิ้งเนี่ยทิ้งเนี่ย
ทิ้งใครทิ้งนะ
เขาขายไม่ได้เขาจะทิ้งเนี่ย
อ๋อครับหลวงพ่อแล้วมันทิ้งที่วัด
มาทิ้งที่วัด
เรียก
วัดก็ไปเลือกเอามา เอาที่สวยๆ
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ
มาแต่งมาทำ
ที่เขาทิ้งเพราะเหตุอะไรอ่ะหลวงพ่อ
ขายไม่ได้
อ๋อเหรอ เออ
ขายไม่ได้บางที
ที่เขาทิ้งหน้าสภาอะไรอย่างนี้พวกพวกนั้นหรือเปล่าวะ
ก็เนี่ยมันเคยเทถนนนี่ไง
ฮะ
บางช่วงของมันผลิตมาก
ครับ
ความต้องการมันน้อย
ฮะ อ่าครับหลวงพ่อ
demand supply มันไม่ balance กัน
ไปเทตรงนู้นมาเทตรงนี้ดีกว่า
ใช่นี่แหละ
<laughs>
ข้าวโพดมา อะไรต่ออะไรมา
อืม
วัดนี้นะ เชื่อไม่เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วไป
ครับหลวงพ่อ
ตั้งกระตั้งวัดมาเนี่ย คนเอาข้าวของมาให้ จนทำจำหน่ายทำขายเนี่ย ได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้าน
โอ้ย
ยี่สิบล้านนี่ได้แน่นอน
ครับหลวงพ่อฮะ
ก็ต้องคิดดิเอาข้าวโพดมาให้ตั้งสิบตัน
อ่า
ก็ต้องขายได้เกือบหมื่นเกือบเกือบแสน
เออ โอ้ย <chuckles>
ทั้งปิ้งทั้งต้มทั้ง
ฮะ
ตอนนี้ ต้องวันนี้สั่งซื้อ เตาปิ้งเพิ่มอีก
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็สั่งซื้อ น้ำปั่นข้าวโพดเครื่องปั่นน้ำข้าวโพด ซื้ออีก
ครับหลวงพ่อ
สองหมื่นสามหมื่นซื้อ เพราะว่าของว่าให้เยอะเราก็ต้องรีบแปรรูปให้ทันก่อนที่ข้าวโพดมันจะเหี่ยว
อืม ครับหลวงพ่อ
ถ้ามันตึงๆอยู่ในปั่นได้น้ำ
อ่าฮะ
รสชาติก็ดี
แต่หลวงพ่อไม่ได้ปลูกใช่ไหมอ่าข้าวโพดเนี่ย
ปลูกบ้างแต่มันไม่พอหรอกที่จะมาทำมากขนาดนี้
ครับ
ที่เขาปลูกเป็นอะไรร้อยตัน
โอ
แต่มัน้จังหวะขายไม่ได้ซะห้าหกตันสิบตันเขาก็มาถวายวัด
ครับหลวงพ่อฮะเออโอ้แล้วถ้าหมดหมดไปก็หมดไปเลยหลวงพ่อถึงไงหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอีก
เดี๋ยวก็มาอีก เดี๋ยวมาอีก วัดนี้เป็นวัดประหลาด
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้มันติดตลาดแล้วล่ะ
ครับ
มันติดแล้วว่าติดหูติดตาคนแล้วล่ะ
ครับหลวงพ่อ
ถ้ามีอะไรไม่ใช้มาวัดนี้
อืม
แต่ขอฝากนิดหนึ่ง อย่าปล่อยให้มันหมดอายุ มีรายหนึ่งเอาของกินด้วยนะของขนมเนี่ย
อืม
หมดอายุไปสองปี
เอา
เอามาให้ เอามาทิ้งด้วยแอบทิ้งด้วยนะ
อ่าฮะ
ไอ้ไอ้เด็กมันก็ไม่รู้
ครับ
เห็นขนมก๊อบแก๊บอะไรเนี่ย
เอาซะอย่างนั้น
มันก็ไปหยิบกินน่ะ
อ่าฮะ
แต่บอกไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอามาให้ปลา เออปลากินได้
เอาปลาได้ใช่ไหมหลวงพ่อ
ไอ้ปลาไม่รู้มันมีกระเพาะอะไรของมัน มันพิเศษ
<laughs>
ของหมดอายุมันกินได้
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ให้มันกินไป
อ่าฮะ
แล้วก็ตอนนี้อยากจะฝากว่า ขยะมันล้นบ้านล้นเมืองแล้วนะ ขยะเสื้อผ้า ขยะอาหาร ถ้าใครมีเศษอาหารอะไรที่เป็นถังๆเนี่ย ช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้เอามาให้หน่อยเราจะให้ปลา ให้เป็ด พวกนี้กระเพาะมันพิเศษ มันกินแล้วมันไม่เป็นไร และตอนนี้นะขยะตัวใหม่ กำลังล้นถนน ล้นโรงพัก คือขยะรถยนต์
ครับหลวงพ่อ
หลังจากพูดเรื่องนี้ไปสองครั้ง
ได้ไหมหลวงพ่อ
มาสิบคัน
โอ้ย
แล้วตอนนี้คนซื้อไปหมดแล้ว
<chuckles> ซื้อหมดแล้ว
ซื้อไปหมดแล้ว
หมายถึงว่า
ซื้อไปดัดแปลงก็มี
ครับหลวงพ่อ
ซื้อไปเป่าเป็นเหล็กเศษเหล็กขายก็มี
หมายถึงว่าหลวงพ่อเนี่ยซ่อมซ่อมแล้วเขาเขาเอาไปขับ
ใช่ใช่
<chuckles>
ไม่ซ่อมขี้เกียจเราขี้เกียจซ่อมซ่อมไม่ทัน
อ่ะ สูงสูงสุดคันเท่าไหร่หลวงพ่อที่ปล่อยไป
หมื่นสองหมื่น
อ๋อเหรออุ้ย
คันนี่คันละสามพันยังมีเลย
หลวงพ่อพูดเป็นเล่นสิเนาะ
จริง คันละสามพันสองพันยังมีเลย ที่มันโทรมมากๆนั่นโยมอย่าให้ขยะรถยนต์ไปนอนเป็นสนิมขึ้นอยู่
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ
เอามาให้วัดเถอะ จะได้แปลงเป็นเงินไปทำนู่นทำนี่รถดัดแปลงทำเป็นรถ เก็บผลหมากรากไม้คนที่ก็มีที่ใหญ่ๆกว้างๆไม่ต้องไปต่อทะเบียน
ครับหลวงพ่อ
ขับอยู่แต่ในบริเวณ
อ่าฮะ
ไม่ต้องต่อทะเบียน
ครับหลวงพ่อ
อย่าขับออกถนนใหญ่แล้วกัน
อืมอืม
สามารถใช้ประโยชน์ที่ขนของขนข้าวอะไรเนี่ย
ฮะ
ตอนเนี้ยที่วัดเนี่ยใช้รถบริจาคทั้งนั้น
ครับอืม
ใช้รถบริจาค
นั่นหมายความว่าแหมคนซ่อมเขาก็ต้องเก่งต้องต้องต้อง
โอ้ที่นี่มีทีมซ่อม เก่งซ่อมแมคโครก็ได้ซ่อมรถเล็กรถใหญ่ได้หมด
ครับหลวงพ่อเออ
แม้กระทั่งรถไฟฟ้า
ข้างหน้าเห็นมีรถกงรถกอล์ฟอะไรอย่างนี้อันนี้ก็มาซ่อมหมดเลย
บาน ตอนนี้บานเลย
โอ้โห
ผมมาให้กันน่าดู
ครับหลวงพ่อฮะ
แล้วก็เอารถกอล์ฟที่เขามาทิ้งทิ้งให้ให้นะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เครื่องใหม่อะไรใหม่
ครับหลวงพ่อ อ่า อืม
ออกวิ่งพาคนเที่ยว
โอ้ดีจังเลย
ตอนนี้พาคนเที่ยวได้ไอ้รถที่เขาบริจาครถกอล์ฟเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เพราะมันเหมาะกับที่เราเล็กๆถนนเล็กๆ
อ่า ผมนะใครที่แบบมือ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 ใหม่หัดขับเนี่ยมาซื้อรถหลวงพ่อผมว่าคุ้ม <laughs> ผมว่าเลยนะเออว่าคุ้มมานี่คือทั้งหมดครับสำหรับในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกล่าวนมัสการลาแล้วหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ไปแล้วท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ